This is what it takes if you want to succeed. Hey.
อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนพบกันอีกแล้ว ในช่องรีวิวหนังคนรักหนังวันนี้ผมจะมารีวิวหนังเรื่อง The Killier ก่อนจะไปรีวิวผมก็ขอฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่องนี้ด้วยครับงั้น เราไปเริ่มกันเลย The Killier นักฆ่าหนังอาชญากรรมที่เต็มไปด้วยลีลา และสไตล์ที่มีศักยภาพที่จะกลายเป็นหนังแอคชั่นที่ออกโรงไปต่อกรกับหนังดราม่าเรื่องอื่นๆ บนเวทีรางวัลได้อย่างสมศักดิ์ศักดิ์ศรีกับวังวนของโลกนักฆ่าที่แสนเหงา และโดดเดี่ยว แต่ภารกิจที่ต้องแบกรับทำให้เขาต้องไม่รู้จักการยึดติดใด ผู้กำกับที่เข้าชิงออสการ์มาถึง สาม ครั้งอย่าง David Fincher กลับมาวาดลวดลายที่เต็มไปด้วยเสน่ห์อีกครั้งถือว่าเป็นผลงานหนังใหญ่ในรอบ สาม ปีเต็มของเขา และเรื่องนี้ก็นับว่าเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่เขาอยากจะทำมากที่สุดอีกเรื่องในชีวิตของเขาด้วยทั้งลีลา และสไตล์ที่ถ่ายทอดออกมาถือว่าไว้วางใจได้เลยเขาถนัดในการสร้างงานอาร์ตที่แสนคมคายด้วยการจดจ่อในสมาธิ และสร้างบรรยากาศได้อย่างแยบยล The Killier สร้างมาจากนิยายภาพเล่มดังของลุกจากามอนและอเล็กซิสโนเลนที่เป็นหนังสือที่ David Fincher ใฝ่ฝันอยากจะหยิบเอามาสร้างเป็นหนังตั้งแต่ที่เขาได้รู้จักเมื่อราวๆ ยี่สิบ ปีที่แล้ว แต่ปรากฏว่าโปรเจกต์นี้ต้องใช้ความพยายามอย่างสูง เพราะไม่ใช่เรื่องง่ายที่เขาจะเสนองานให้สตูดิโอหนังอนุมัติได้แต่ในที่สุดมัน ก็ได้รับไฟเขียวให้สร้างเมื่อโลกได้แอนต้อนรับโลกสตรีมมิ่งเข้ามา แอนดรูว์ เควิน วอลเกอร์นักเขียนบทคู่บุญของเดวิดที่ร่วมงานกันมาตั้งแต่เรื่องเซเว่นเจ็ดศพเจ็ดบาปก็กลับมาดัดแปลงเขียนบทหนังเรื่องนี้ให้กลายออกมาเป็นหนังแอคชั่นนักฆ่าที่เต็มไปด้วยอารมณ์ที่คมคายในขณะที่ตลาดหนังปัจจุบันเต็มไปด้วยหนังแอคชั่นดีเดือดสาดกระสุนกันแบบไม่ยั้งลองปรับโหมดดูหนังนักฆ่าในมุมยังลึกจิตใต้สำนึกดูบ้างก็เหมาะเจาะดี The Killier อาจจะไม่ใช่หนังนักฆ่าที่คอหนังทั่วไป ปรารถนาและคาดหวังที่จะได้ชมเพราะตัวหนังไม่ได้ยัดฉากบู๊ต่างๆเข้ามาอย่างขวนขวายแต่เลือกที่จะนำเสนอออกมาอย่างมีชั้นเชิงแสนคมคายและสอดแทรกประเด็นที่ทำให้คนดูชวนคิดวิเคราะห์ตามอยู่ตลอดเวลาผ่านมุมมองของตัวละครหลักที่เป็นนักฆ่าแม้จะเย็นชาแต่มีเลือดเนื้อและจิตใจ ต้องบอกว่า Netflix ได้ของดีมากๆเพราะไม่เพียงได้ร่วมงานกับ David Fincher David Fincher ผู้กำกับขวัญใจเด็กหนังและนักวิจารณ์มาลงแบบ Exclusive ต่อเนื่องเป็นเรื่องที่สองต่อจากมังสองพันยี่สิบเท่านั้น แต่เมื่อประเมินว่าในเรื่องแรกนั้นเป็นหนังชีวประวัติที่เชิดชูวงการฮอลลีวูดยุคหนังขาวดำซึ่งมันจำกัดเฉพาะกลุ่มผู้ชมพอสมควรและว่ากันตามจริงหนังยาวไม่นับรวมซีรีส์ที่พอดู mass สำหรับคอหนังวงกว้างเรื่องสุดท้ายของฟินเชอร์อาจต้องนับย้อนไปไกลถึง Gone Girl สองพันสิบสี่ คือเกือบสิบปีที่แล้วกันเลยทีเดียว The Killier ใครที่ทนหนังเอื่อยๆ ไม่ไหวอาจจะยอมแพ้ไปในช่วงต้นนี้เอง แต่มันสำคัญที่ฟินเชอร์เลือกจะเปิดหนังด้วยฉากยาวๆ ด้วยการพูดคนเดียวของตัวละคร เพราะมันกำลังสร้างเวที ให้ผู้ชมทราบว่าต่อไปจะเจอกับอะไรส่วนตัวเป็นคนชอบหนังที่มีลีลาของบทพูดหรือว่าสไตล์ริชชี หรือทารันติโน และชินกับความ slow เวอร์ในแบบฟินเชอร์อยู่แล้ว จึงไม่ติดขัดแต่อย่างใด แต่ใครคาดหวังมาเจอหนังบู๊มันๆ ตั้งแต่ต้นก็อาจผิดใจอยู่สักหน่อย เพราะนี่เป็นหนังที่เล่นกับสไตล์พอสมควร หนังจะเริ่มปมปัญหาเมื่อนักฆ่าที่ไม่เคยทำอะไรผิดพลาดจนทุกอย่างเป็นความจำเจ เกิดลงมือสังหารเหยื่อผิดพลาด และส่งผลกระทบกลับมาในชีวิตของเขาทำให้เขาต้องเอาอกแก้ไขปัญหาต่างๆ ย้อนกระบวนการกลับไปต้นเรื่องเปิดช่องให้ผู้ชมได้เห็นวงการของการฆ่าที่ประกอบไปด้วยภรรยา ผู้ให้ความร่วมมือเป็น backup หลังบ้านให้นักฆ่าได้มีที่พักพิงทนาย ที่เป็นตัวแทนการจ้างงานนักฆ่าหลายสไตล์ทั้งบู๊และบูนอที่ทำสัญญาการฆ่ารวมถึงรับงานเก็บกวาดความผิดพลาดของงานจ้างจนกลับไปถึงผู้ว่าจ้างที่เพียงจ่ายเงิน และไม่ขอต้องรับรู้ความสกปรกทั้งหลาย ไฮที่ตามมา เปิดช่องให้หนังเล่าเป็นตอนย่อยๆ โดยมีชื่อตอนตามคีย์สำคัญ ที่นักฆ่าต้องไปพบเจอตามที่ว่ามา และรู้สึกถึงความมีคลาสของหนังในการเล่าเรื่องด้วย แม้มันจะไม่ได้หวือหวาด้วยการเชือดเฉือนแอคชั่น แต่มันก็สนุกไปด้วยการให้รายละเอียด และวิธีการที่นักฆ่าใช้เพื่อบรรลุเป้าหมายราวกับได้ดูสารคดี สนุกที่อธิบายการทำงานของนักฆ่าในโลกแฟนตาซีที่จำลองขึ้นแถมมีจุดอุปสรรคที่ไม่ได้คาดคิดเข้ามาชวนให้ลุ้นเป็นระยะอย่างคนส่งเอกสารที่บังเอิญโผล่เข้ามาระหว่างที่นักฆ่ากำลังลงมือหรือเสียงคนเข้ามาในห้องพักระหว่างที่นักฆ่ากำลังลอบขโมยข้อมูลเป็นต้น และฟินเชอร์ก็เก๋าพอไม่ได้ปล่อยให้หนังกลายเป็นสารคดี เพราะมันยังมีฉากแอคชั่นมันๆที่เดือดจัดๆแบบพระเอกปางตายจนไปถึงฉากพูดคุยปประสาทที่เชือดเฉือนกันจนเหมือนการแลกกระสุนที่ฟาสเบนเดอร์ฟาดฟันกับทิลดาสวินตัน ทิลดาสวินตันก็เป็นอีกช่วงที่น่าจดจำไม่น้อยเลย สรุปเลยการตัดต่อและผู้กำกับรวมถึงคนเขียนบทค่อนข้างใส่รายละเอียดได้ดีทำให้เนื้อเรื่องสนุกมาก เพราะอาชีพนักฆ่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่เครียดพอสมควรและถ้าหากทุกคนเลือกได้ก็ไม่มีใครอยากฆ่าคน เพื่อให้ตัวเองมีชีวิตรอดดังนั้นการออกแบบคาแรคเตอร์ตัวละครที่รักในเรื่องตลกจึงสำคัญเป็นอย่างมากเพราะอารมณ์ขันจะทำให้เราเอาตัวรอดได้ในทุกสถานการณ์ที่เราลำบากฉากคุยกันของตัวละคร ก็เป็นที่จดจำได้เป็นอย่าง และไม่ค่อยน่าเบื่อเลยกับเรื่องนี้ ซึ่งหนังมีสไตล์การตัดต่อที่เฉพาะตัวอยู่แต่ก็ทำให้คนดูรู้สึกสนุกกับหนังดี ผู้เขียนยังได้รับความเชื่อจากหนังเลยว่าถ้าหากว่าคนเรามีแผนการคนเราก็สามารถทำได้ทุกอย่าง สำหรับคะแนนจะให้ไปที่ แปดจุดห้า เต็ม สิบ ถือว่าเป็นหนังที่มันมากพอสมควรรู้สึกเข้าถึงได้ถึงความคิด และปรัชญาในการใช้ชีวิตแบบสไตล์นักฆ่าเลยทีเดียวน่าสนใจน่าชวนติดตามเป็นอย่างมากใครที่เป็นแฟนคลับหนังสือฝรั่งเศสเรื่องนี้ ไม่ควรพลาดเลยทีเดียวสำหรับใครที่ชื่นชอบผู้กำกับ David Fincher ก็ไม่ควรพลาดสำหรับเรื่องนี้ ก็สามารถดูไปหาดูได้ แล้วในทาง Netflix ก่อนจะจากกันไปผมก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่องนี้ด้วยนะครับนั้นผมลาไปก่อนสวัสดีครับ